เช่นหายใจอย่างเงี้ย เวลาหายใจ นะหายใจออกมันจะผ่อนคลายนะถ้าเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าใจมันจะเครียด งั้นเวลาทำกรรมฐานเนี่ยหายใจออกก่อน แล้วค่อยหายใจเข้าหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว นี่บางคนเคยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำยังไงล่ะจะมาหายใจออกพุทหายใจเข้าโธแล้วเวียนหัวมากเลยสับสนทำไม่ได้เลย มีอยู่คนหนึ่งฉลาดมากเลยนะส่งกันบ้านหลวงพ่อเขาบอกว่าเขาต้องยังไงเขาก็ต้องหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแต่เขาใช้วิธีหายใจทิ้งไปนิดนึงก่อนหายใจออกไปหน่อยหนึ่งแล้วรู้สึกอยู่เห็นร่างกายหายใจออกแล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะ ถ้าทำอย่างนี้นะ จะเห็นร่างกายหายใจอย่าไปจ้องใส่ลมหายใจนะ พวกเราที่ทำอานาปานสติแล้วจิตไม่ยอมสงบง่ายๆนะบางทีไปจ้องใส่ลมหายใจอย่าไปจ้องอยู่ที่ลมเงี้ย ถ้าจ้องใส่ลมนะมันจะเป็นกสิณ เป็นกสิณลมนะ กสิณทำไปเรื่อยๆลมจะค่อยๆดับดับดับกลายเป็นแสง กสิณทั้งหลายเนี่ย ทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลายเป็นแสงเหมือนกันหมดแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าได้กสิณอย่างหนึ่งแล้วกสิณที่เหลือเนี่ยจะง่ายละเพราะมันจะกลายเป็นแสงแบบเดียวกัน งั้นถ้าเราจะทำอานาปานสตินะให้จิตสงบรู้เนื้อรู้ตัวจริงไม่หลงไปทางกสิณกสิณนี่มันมีข้อดีบางทีก็มีฤทธิ์นะ เล่นโน้นเล่นนี่ได้แต่ว่าโอกาสที่จะย้อนกลับมาเจริญปัญญาเนี่ยค่อนข้างยากเพราะมันสนุกกับของเล่น ของจริงเลยไม่เอา งั้นเราลองปรับวิธีใหม่หายใจยังไงหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวรู้สึกไงเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าอย่าไปเห็นแค่ลมหายใจ ถ้าเห็นแค่ลมหายใจเนี่ยจิตจะไปจ้องที่ลมหายใจจิตจะอึดอัดนะแต่ถ้าเราเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าจิตจะผ่อนคลาย รู้ไปด้วยจิตที่มีความสุขรู้ไปด้วยจิตที่ผ่อนคลายแป๊บเดียวก็สงบไม่ต้องคิดถึงว่าทำยังไงจะสงบมันสงบของมันเอง วันนี้หลวงพ่อปกติหลวงพ่อจะไม่ค่อยสอนสมถะนะแต่วันนี้สอนสมถะให้พวกเราเรียนเจริญปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์อะไรก็ทำเป็นหลายคนละ นะถึงเวลาก็ควรจะรู้จักเครื่องมือในการพักผ่อนบ้าง พักผ่อนด้วยสมถะ นะหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแค่หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวอย่างนี้ก็พอแล้วไม่นานนะ ถ้าจริตนิสัยเราเหมาะกับการหายใจไม่นานก็สงบ ถ้าไม่ชอบสงบแล้วแต่เรา คิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วเรามีความสุขเราก็คิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระสงฆ์นะคิดถึงทานคิดถึงศีลหรือทำอะไรแล้วมีความสุขนะแล้วไม่ยั่วกิเลสเราก็ใช้กรรมฐานนั้นแหละ ทำไปด้วยใจที่สบายอย่าไปทำด้วยหวังว่าจะสงบถ้าหวังสงบใจจะเครียดใจจะเครียดใจจะไม่สงบเลยนะนี่เป็นเคล็ดลับนะ ไปหาที่อยู่ของเราสักอย่างหนึ่งเอาไว้พักผ่อน พวกเราเป็นชาวโลกเป็นฆราวาส วันๆเรามีเรื่องที่เครียดมากมายเลย นะแล้วเราก็แก้เครียดด้วยการไปดูหนังไปฟังเพลงไปกินเหล้าไปอย่างโน้นไปอย่างนี้ไม่หาย ถ้าเราใจของเรามีพัฒนาการนะเราสามารถมีที่พึ่งในใจของเราถึงเวลาเรา มาเข้าทำกรรมฐานถึงเวลาเราก็ทำทุกวันทุกวันใจเราได้พักผ่อนมีความสุขกว่ากันเยอะไม่เสียสตังค์ด้วย ทำที่บ้านไม่ต้องทำที่ไหนหรอกไม่ต้องไปวัดโน้นวัดนี้นะไปตามวัดก็ลำบากบางวัดนะ ผู้หญิงไปก็อันตรายนะ ผู้หญิงไปพวก ผู้ร้ายมันมาบวชเป็นพระก็มี บางวัดนะผู้ชายไปยังอันตรายเลยนะพวกตุ๋ยมาก็มีนะ <laughs> พระตุ๋ยพระอะไรอย่างนี้ตุ๊ดอะไรก็มีนะ งั้นอยู่บ้านเราภาวนาเราที่บ้านไม่ต้องยุ่งกับคนอื่นนะใครเข้าภาวนายังไงก็เรื่องของเขาไม่ต้องยุ่ง ปล่อยทางใครทางมัน ฝึกของเราเอง นะถ้าทำได้อย่างนี้ไม่นานใจเราก็สงบได้